Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so.
เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ วันนี้จะมาถึงถึง อี พี เท่าไหร่แล้วเอ่ย อี พี ที่สี่แล้วนะคะ วันนี้เราเจอกัน อี พี ที่สี่แล้วนะคะ อี พี นี้ขอนำเสนอเป็น Toyota Altis สีดำนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ เบนซินค่ะนะคะ บอกไว้เลยว่าสภาพรถสวยกริบนะคะ สวยงามมากนะคะนานเข้ามาทีหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชัน ออปชั่นนะคะ เต็มนะคะ เพียบเลยรถคันนี้ ใครสนใจและรอคอยและชื่นชอบในรถสีดำนะคะ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวกันก่อนนะคะ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อจะได้อัปเดตนะคะ คลังรถแล้วก็รีวิวรถรายคันให้ดูต่อๆไปเนาะอ่ะ อันดับแรกเลยเรามาดูในส่วนของไฟนะคะ ไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมนะคะ ไฟสปอตไลท์นะคะ แต่ตัดหมอกคันนี้ยังไม่มีมาให้นะคะ แต่สเกิร์ตรอบคันมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ทะเบียนนี้นะคะ สี่กไก่ทอถุง หกแปดสี่แปด ได้ไปพร้อมกับตัวรถค่ะนะคะ เพราะว่าที่โอนย้ายมาเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ย รถที่เพชรยนต์ทุกคันนะคะ ลูกค้าได้ทะเบียนนั้นไปเลยนะ อ่ะ รายละเอียดรอบคันนะคะ สวยเดิมทั้งคันนะคะ โดยเฉพาะสีนะคะ ไม่เคยผ่านการกลับสีกอไม้เปลี่ยนเล่มมาแต่อย่างใด อันนี้ขอ confirm ก่อนเนาะ ใครที่อยากได้ ใครที่มองหาอยากได้รถผ่อน แปดพัน ฟรีดาวน์ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กกันต่อเลยนะคะ จุดเด่นหลักๆเลยนะคะ เป็นในส่วนของแม็ก แม็กนะคะ จะเป็นแม็กสี two-tone สีสีดำนะคะ ตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะคะ มาพร้อมกับ ยางของมิชลินเลยนะคะ ได้ยางของมิชลินนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ลูกค้านะคะ ขอบ สิบ อ่ะ ในส่วนของยางนะคะ ขอขออภัยเมื่อกี้พูดผิด ยางได้ยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ เพราะว่าดอกยางหนวดกุ้งยังอยู่ยังพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนใต้ซุ้มล้อนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตติดรอบคันค่ะ สำหรับรถคันสีดำคันนี้สภาพสวยๆนะคะ กริบจริงๆนะคะ รถคันนี้นะคะ ส่วน อ่า กระจกมองข้างนะคะ พับอัตโนมัติไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระสาดอันนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อย แล้วก็สีเงินเมทัลลิกนะคะ ตัดกับสีดำยาวไปถึงประตูบานที่สองเลยนะคะทำให้ดูสวยงามโฉบเฉี่ยว น่าค้นหามากๆเลยสำหรับรถคันนี้ ส่วนที่เปิดประตูนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เดียวกับตัวรถแล้วก็มีสีเงินเมทัลลิกตัดมาด้วยนะคะ ตรงนี้ ใครที่มองหาใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ มองหา Corolla Altis นะคะ อยากใช้งานสักคันนะคะ แล้วได้ฟังก์ชันครบแบบนี้ในราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ แปดพัน เท่านั้นเองนะคะ หรืออยากซื้อสดนะคะ สามารถโทรมาสอบถามน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะ อันนี้ก็ยินดีช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้านะคะ ทุกคนทุกเพศทุกวัยเลย มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะ เป็นในส่วนของไฟท้ายสวยๆ ใสๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ติดมาให้เรียบร้อย มีดวงไฟตาที่สามให้นะคะ สัญลักษณ์คันด้านหลังจะมีคำว่า อี เอส Sport นะคะ แล้วก็คำว่า หนึ่งจุดแปด ตัว S นะคะ มีมาคันเดียวค่ะลูกค้านะคะ ใครเห็นนะคะ คันนี้รีวิวตรงนี้นะคะ รีบๆเลย รีบๆคุย โทรยกหูมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ สวยจริงๆค่ะ รถคันนี้น่าใช้งานมากนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรนะ เป็นรถสภาพเดิมแน่นอน เรามีวารันตีหลังการขายให้นะคะ สามสิบ วันเต็มนะคะ หรือจะมีบริการหลังการขายนะคะ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ หนึ่ง ปีนะคะ บอกไว้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาจะซื้อไว้ให้ลูกขับ ซื้อให้ภรรยาหรือไปซื้อขับเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ มีคันเดียวนะคะ ขอย้ำว่ามีคันเดียวเนาะ อ่ะ อันดับถัดมานะคะ ดูในส่วนของแผงประตูนะคะ ออปชันตัวนี้ได้อะไรบ้างนะคะ ออปชันตัวนี้นะคะ แผงประตูมีปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า และช่องวางขวดน้ำนะคะ สังเกตนะคะ น็อตทุกตัวไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะคะ รับประกันได้เลยไม่ต้องกังวลนะคะ รถคันนี้นะคะ อ่ะ เมื่อกี้พูดไม่ผิดนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ ไม่ใช่แสนหกเนาะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสภาพใหม่ๆแบบนี้เลย มีช่องแอร์นะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะสำหรับฟังก์ชันรถ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันจะค่อนข้างจะได้ครบตรงที่ว่าแอร์เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมเครื่องเล่น วี ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อก เจ้าของเดิมติดลาย Kevlar มาให้ด้วยนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ รถคันนี้คือนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ จุดเด่นเลยนะคะ คือความสวยเป็นของเดิมๆจากโรงงานนะ ตรงนี้ไม่มีการแก้ไขปรับเปลี่ยนนะคะ แต่อย่างใดเลยสภาพสวยเดิมนะคะ รถไม่ช้ำนะคันนี้นะ ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาท ย้ำนะคะ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์รายได้สองเท่าของค่างวดก็สามารถเช่าซื้อคันนี้ได้โดยไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็สภาพใหม่กริบเหมือนกันค่ะนะคะ สภาพไม่ช้ำไม่ชำรุดเลยนะคะ ใครที่นะคะชอบในการเดินทางนะคะ ขับขี่สะดวกสบายไกลๆนะคะ รถคันนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันคันนี้นะคะขึ้นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว S Sport ปี สองพันสิบสี่ นะคะ มีคันเดียวในร้านมีสีเดียวด้วยนะคะ คันเดียวเลยนะคะ สีดำนะคะ ใครเห็นอยู่แถวๆย่านมีนบุรี หรือว่าดูรีวิวอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อรถคันนี้ได้นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้วันที่ สิบ เดือน เจ็ด นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาช่วง สิบ นาฬิกานะคะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ใครเห็นใครรีบโทรมาเลยนะคะ ถ้าคิด ถ้าคิดช้าตัดสินใจช้านะคะ อาจจะไม่ทันเซลล์ท่านอื่นเนาะ เซลล์ของเรามี สี่สิบ ท่าน ใครเร็วใครได้นะคะ ลูกค้าอ่ะในส่วนของล้อแม็กนะคะ ด้านล่างพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กในส่วนของ อ่าอันเดียวกันกับที่ใส่ล้อเลยนะคะ จะได้แม็กล้อมิชลิน ได้แม่แรงได้ถุงเครื่องมือ เป็นสภาพรถที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อสดนะคะ อยากรับรถกลับบ้านเลยนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ใครที่ได้ยินคลิปนี้ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะ รีบโทรมาสอบถามน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะหรือจะมาชมรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มาได้เพราะว่าบริษัทเปิดทุกวันนะคะ บริษัทเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดราชการเลยนะคะ ใครติดงานอยู่ไม่สะดวกมาก็สามารถโทรจองล็อกรถไว้ก่อนเลยนะคะ โทรจองล็อกรถไว้เพื่อดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะคะ วันที่ลูกค้าว่างนะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าหาทางแก้ไขและทางออกให้นะอ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะลูกค้านะคะ เครื่องยนต์คันนี้ หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เชื้อเพลิงเบนซินรองรับ อี แปดห้า แล้วนะคะ เป็นเชื้อเพลิงน้ำมันล้วนเนาะนั้นไม่มีแก๊สไม่มีเคยติดตั้งแก๊สมาไม่มีแน่นอน แล้วก็ในส่วนของคานด้านหน้านะคะ สภาพรถน็อตทุกตัวไม่มีรอยคันไม่มีรอยคายไม่มีรอยขยับค่ะนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ตั้งตารอคอย อยากจับจองเจ้าของรถโดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่ติดตามอยู่นะคะ รีบๆโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ รถเครื่องยนต์ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ค่อนข้างแห้งนะคะ ตรงนี้ก็ มาดูรถได้มาทดลองขับได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์น็อตทุกตัวไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับค่ะ การันตีได้เลย ส่วนฉนวนกันความร้อนคันนี้นะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ อี พี สี่ ให้ลูกค้าทุกคนได้ดูได้เห็นนะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วน้องจ๊ะจ๋าก็จะขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ